มาแล้วนะครับสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน ยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้านะครับ เอาสอง สี่สองศูนย์สอง กรุงเทพตะพานหินนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องนะครับ
ยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้านะครับยังไม่ใช่
ครับรถเที่ยวในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้น
รถฝนมานะครับ
คนที่สองหนึ่งหนึ่งรับผู้โดยสารที่กรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหิน
กรุงเทพตะพานหินครับ
มีบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เกิดมาถ่ายไม่ทันนะครับ
นำขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
เกิดมาถ่ายไม่ทันนะครับนะโอเค
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสาร
รถล่าช้ามาสิบเอ็ดนาทีครับ
สถานีวังกา บางบุนาหอไกลดงตะโขปลายทางสถานีตะพานหินครับ
โอเคนะครับ รถไปจอดทีมที่วังกาบปามุนาหอไกลนตขบและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟตะพานหินครับ ยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้านะครับยังไม่ใช่ หนึ่งศูนย์เก้ายังมาไม่ถึงนะครับ โอเค ออกไปไปที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็มีฟ้าและฟ้าผ่านะครับไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ช็อตเด่นมากๆเห็นบ่อยๆนั่นแหละครับ โอเคสุดยอดครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนหนึ่งศูนย์เก้ากับสี่ศูนย์แปดครับ สองขบวนนี้ก็ยังมาไม่ถึง